สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องเทียนชัย Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินในราคาถูกๆ มานำเสนอให้พ่อแม่เพื่อนๆพี่น้องทุกคนได้มาชมกันดูนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อรับแจ้งข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนครับที่กำลังมองหาที่โฉนดคุดแดงในราคาไร่ละแสนต้นๆ ไม่ว่าท่านจะซื้อมาพัฒนาเป็นบ้านสวน หรือทำการเกษตร หนีโควิด มาอยู่ที่สงบสงบใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย หรือท่านอาจเป็นข้าราชการ หรือบุคคลอื่นที่กำลังมองหาที่สักแปลง เพื่อไว้ใช้อยู่ทำกินในยามเกษียณการทำงานบั้นปลายของชีวิต ผมเลยนำที่ดิน4ไร่2งาน ในราคา 110,000 บาทต่อไร่ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้มาชมกันดูนะครับ ครับผมนี่ก็คือภาพบรรยากาศของหมู่บ้านผมนะครับวิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นหน้าบ้านผมเองนะครับ บ้านดงบากอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี คือลูกค้าขอมาว่าน้องแมน ที่ดินกับบ้านน้องแมนอ่ะอยู่ไกลกันไหมผมก็เลยจะเริ่มจุดสตาร์ท ไปที่ดินที่บ้านผมเลยนะครับ โอเค มาสตาร์ทรถกันเลย ถึงหน้าบ้านแล้ว โอเคเลี้ยวออกจากบ้านมานะครับเลี้ยวซ้าย เจอสี่แยกตรงนี้นะครับสี่แยก ก็เลี้ยวขวาครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็คืออยู่ใกล้หมู่บ้าน ตัวชุมชนมากๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านดงบากอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่เองครับตรงไปนี่ครับนี่ก็คือทางขี่ตรงไปเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ เราก็ขี่ตรงมานะครับ ไม่ต้องเลี้ยวหลังจากเลี้ยวขวาครั้งแล้วเราก็ขี่ตรงมาเลย พ่อแม่พี่น้องลองสังเกตดูด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเจอกับต้นกล้วยนะครับต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้เป็นสวน ญาติผมเองครับ เป็นญาติผมเอง สังเกตว่ามันจะเป็นคันครับ มันเป็นคลองน้ำนะครับจริงๆอ่ะมันเป็นคันมันเป็นคลองน้ำที่ญาติผมน่ะขุดไว้คือน้ำเนี่ยใช้ทั้งปีเลยครับเนี่ยเป็นคลองน้ำมีต้นมะนาวอะไรด้วยเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือครับก็เป็นสวนยางนะครับ บ้านสวนของญาติผมเองเป็นครูเกษียณนะครับสังเกตดูนะครับ ด้านขวามือ นี่ครับเจอกันก็ทักทายตามภาษาญาติกันธรรมดานะครับเป็นสวนยางสวยมากนะครับ ด้านขวามือเนี่ย เป็นบ้านสวนครับเป็นบ้านสวน โอเค ถึงหน้าที่ดินเราแล้วใกล้มากเลยนะครับผมเนี่ย นี่ก็คือพื้นที่หน้าที่ดินของเรานะครับติดถนนยาวอย่างนี้เลยนะครับ ติดถนนยาวอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยถ้าผมเดินถอยหลังไปอีก มันจะยาวกว่านี้อีกนะ จริงๆอ่ะครับ ผมติดถนนยาวอย่างนี้เลยนะครับ บางคนบอกว่าต้นไม้เยอะจังเลยเหมือนป่าจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ คือเจ้าของอ่ะ ซื้อไว้แต่หลายปีแล้ว แต่ยังไม่มีเวลามาพัฒนา แกก็เลยอยากจะขาย เพราะแกก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็อยากจะขายที่ตรงนี้ไปนะครับ เนี่ยเราจะสังเกตเห็นทางเล็กๆเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ที่ดิน ของเรา ที่ผมขีดเส้นแดงเนี่ยเป็นเนื้อที่ข้างหน้านะครับ ติดถนนยาวเหยียดแบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ข้างในนะครับ เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับเป็นที่ว่างเปล่าสวยๆเลย ไปดูกันเลยครับผม ครับหลังจากเราดูพื้นที่ด้านนอกหน้าที่ดินที่ติดถนนแล้วนะครับ มาดูพื้นที่ด้านในนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นต้นไม้นะครับ เป็นหย่อมๆเกิดขึ้นนะครับ ก็ ถ้าใครซื้อไว้ก็สามารถนำรถไถนะครับแทรกเตอร์นะครับชนยาวเลยครับ ให้เป็นพื้นที่ว่างก็ได้นะครับ แต่ลูกค้าบางคนก็ชอบแบบนี้นะครับมีแบบต้นไม้เยอะๆหน่อยจะได้สงบๆนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะอันนี้ผมก็เสนอไปนะครับ เสนอพี่ๆน้องๆดูไปถ้าชอบก็ มาก็ติดต่อได้นะครับเนี่ยด้านหลังตรงนี้นะครับก็เป็นบ้านสวนเหมือนกันนะบ้านสวนครูเกษียณเดี๋ยวว่างๆผมจะไปรีวิวบ้านสวนให้ดูนะครับ โอเคครับพื้นที่4 ไร่ 2 งานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศ โอเคนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับอยู่บ้านดงบากนะครับอำเภอโขงเจียมครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ใกล้หมู่บ้านเราแค่นิดเดียวนะครับ ที่ผมได้ขี่มาครับ2 นาที 3 นาทีก็ถึงนะครับ ออกจากหมู่บ้านมานิดเดียวนะครับ เป็นที่ดิน ตีนหมู่บ้านครับ ถ้าภาษาอีสานนอกก็เป็นที่ดินตีนหมู่บ้านครับผมเป็นที่ไกลๆเลยครับ ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ห่างจากถนนดำทางหลักนะครับ แค่5 กิโลครับขี่รถไป5 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ห่างจากถนนดำทางหลัก แล้วก็ถนนที่เราแบบคอนกรีต ถนนสัญจรหมู่บ้านเราก็เนี่ยไม่ถึง500 เมตรเองครับ ก็ถึงแล้วเนี่ย แต่ทางเข้าก็จะเป็นลูกรังครับ ทางเข้าเป็นลูกรังนะครับ นี่คือหน้าที่ดินของเรานะครับ สำหรับบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงใกล้จะค่ำแล้วเนาะเป็นช่วงประมาณอาจจะ5 โมง นี่ครับพระอาทิตย์ตกที่มุมนี้ครับผม ครับ พระอาทิตย์ตกที่มุมนี้ครับท้องฟ้าสวยๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าของแกน่ะ ไม่ได้ซื้อไว้ตั้งหลายปีแล้ว เจ้าของก็ ไม่ได้มาพัฒนาครับก็เป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีต้นไม้เยอะหน่อยครับ บางคนก็ชอบนะบางคนชอบต้นไม้เยอะนะครับ อยู่แบบร่มเย็นอย่างเงี้ย นี่ครับจะเป็นต้นไม้เยอะหน่อยเนี่ยต้นไม้พวกก็เป็นต้นไม้บางหมดแล้วมันก็มีพื้นที่ว่างอยู่เนี่ยพื้นที่ว่างก็มี โอเคนะครับเพราะเจ้าของไม่ได้มาทำอะไรนะครับ พื้นที่ว่างก็มีนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ว่างของที่ดินเราหมดเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับเป็นพื้นที่ว่างนะครับผม สลับถัดไปหลังที่ดินของเราครับก็จะเป็นบ้านสวนของคุณครูเกษียณครับเขามาทำบ้านสวนอยู่ตรงนี้ แกก็ขุดสระขุดอะไรทำบ้านแบบสไตล์ ก็สวยนะ แกทำก็สวยนะครับเนาะ ยังไม่ได้มีโอกาสไปรีวิวนะครับ อยู่ตรงข้ามที่ดินเรานะครับ ก็เป็นบ้านสวน บ้านสวนเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านสวนที่อยู่ตรงข้ามเนาะว่าเขาพัฒนายังไง สวยมากครับ ก็ทำเป็นบ้านสวนสวยมากเลยครับ ตรงข้ามกันเองครับ เป็นสวนยางครับสวนยาง เป็นพี่น้องกันเองครับเขาอยู่ตรงข้ามเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันเอง ครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้วย นี่คือที่ดินของเราคร่าวๆนะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่ดินของเรานะครับ ผม พร้อมต่อรองพร้อมโอนเลยครับ ผมใครสนใจก็ 0948508752 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ผม นี่ที่ดินของเรานะครับ ครับก็ สำหรับคนที่ชอบนะครับธรรมชาตินะครับ ก็มีลูกค้าหลายคนเหมือนกันนะครับ น้องแมนไม่ต้องเอาที่นาก็ได้นะครับ มีต้นไม้มีอะไรเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยก็มีลูกค้าหลายคนขอเข้ามาครับ ก็จัดให้นะครับสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติดีๆ วิวแบบนี้นะครับ ที่ดินสไตล์นี้นะครับ ครับนี่ก็คือมุมพระอาทิตย์ตกนะครับสวยมากเลยครับ ผมก็ชอบไปนั่งเล่นกีตาร์ที่บ้านสวนของผมนะครับ เวลาพระอาทิตย์ตกช่วงเย็นๆครับเพราะบรรยากาศมันโคตรได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะครับ เดี๋ยว เรานะครับไปดูบ้านสวนของญาติผมเองนะครับ แกก็จะมีการขุดสระเลี้ยงปลานะครับ ปลูก พืชผักผลไม้นะครับ เยอะมากครับ เรียกว่าตังเนี่ยไม่ต้องใช้เลย ดูต้นไม้ครับสวยมากนะครับ ครับสำหรับบ้านสวนนะครับที่ผมพาเข้าไปดูนะครับ ก็คือวิดีโอหายครับวิดีโอหาย ก็เลยไม่ได้นำภาพในบ้านสวนมาให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ผมจะไปรีวิวบ้านสวนของญาติผมนะครับนี่ก็คือคลองน้ำครับผม อันนี้ก็เป็นที่ดินของญาติผมเองนะครับ สังเกตดูครับมีต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วง ต้นกล้วยนะครับ ผมต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ จะเป็นสไตล์นี้เนาะถ้าใครชอบก็มาอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองโอเคครับผม ครับผมก่อนที่เรานะครับจะไปดูบริบทชุมชน ผมขอสรุปโดยรวมเลยนะครับ เนื้อที่มี4ไร่2งาน ขายไร่ละ 110,000 บาท พร้อมโอน ลดได้นะครับผมติดต่อตามนี้เลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผมยังไม่มีไฟฟ้าน้ำประปา แต่ก็สามารถเดินไฟฟ้าเข้ามาได้อย่างง่ายดายนิดเดียวเองนะครับ ผมก็ได้ทำการปรึกษากับเจ้าของที่ โดยเจ้าของที่จะทำการเดินไฟฟ้ามาให้ที่ของท่านในแบบฟรีๆเพื่อ เป็นโปรโมชั่นบริการหลังการขาย โดยผมจะอยู่คุมงานเดินสายไฟฟ้าจนสำเร็จเสร็จสิ้น ผมก็ฝากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ครับผมมาดูช่วงบริบทชุมชนกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดงบาก ทางด้านขวามือก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับผม เส้นนี้นะครับขี่ตรงไปนะครับก็จะเจอกับวัดบ้านดงบากครับเลี้ยวมาทางซ้ายมือครับ ขี่รถไปนิดเดียวครับ นิดเดียวเองครับเนี่ย ก็คือเจอกับลำธารนะครับ น้ำใสบรรยากาศดีมากครับ ช่วงหน้าร้อนๆนะครับช่วงหน้าร้อน ก็จะมีเด็กๆนะครับ มาเล่นน้ำที่ตรงนี้นะครับ เสียงนกเนี่ย ธรรมชาติดีมากครับผม อาหารการกินท่านไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับสำหรับหมู่บ้านของเรามีทุกอย่างเลยครับ ทั้งอาหารสดอาหารแห้งอาหารตามสั่งต่างๆครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องไปตลาดเลยนะครับ ร้านค้าของชำก็มีเยอะหลายร้านเลยครับนี่ก็คือร้านน้ำปั่นที่ผมชอบไปกินบ่อยๆ ก็ถ่ายรีวิวนะครับ ถ่ายรีวิวให้ร้านด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงไว้ทำบ้านสวน ซื้อเก็บไว้หนีโควิด มาอยู่ที่แบบสงบเรียบง่ายสวยๆแบบนี้ บรรยากาศดีๆ มีเพื่อนบ้านน่ารักน่ารัก สำหรับถนนทางเข้าที่ดินก็ไม่มีบ่อหลุมอะไรนะครับ เดินทางสะดวกสบายครับผมก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องพิจารณาด้วยนะครับ ผมเทียนชัยขอขอบคุณครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการสร้างบ้านในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ติดต่อนะครับ เบอร์นี้เลยครับ ช่างปรีชานะครับ คือคุณพ่อของผมเองนะครับ ไม่ว่าจะทำบ้านทำอาคารรีโนเวทหรือทำอะไรต่างๆครับ หรือใครกำลังทำบ้านขาย หรือใครที่กำลังจะทำบ้านเองสร้างบ้าน อยากรู้จักงบประมาณก็ปรึกษาได้ฟรีนะครับ นี่คือสิ่งดีๆที่ผมอยากจะให้นะครับ จากช่องของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ใครอยากจะสร้างบ้านนะครับ ในจังหวัดอุบลนะครับ บอกได้ติดต่อได้นะครับ ก็ไปได้ให้ทุกที่นะครับ ภายในตัวเมืองอุบลนี่ก็คือหน้างานในเดือนเมษาปี 64 นี่เองครับ เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ เราก็มีทีมงานนะครับคุณภาพนะครับ ไม่หนีงานตามงานตลอดนะครับ ผมเชื่อใจได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ 200,000 300,000 400,000 500,000 รับได้หมดนะครับ รับสร้างบ้านตามงบประมาณท่านเลย ผมก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย